ออกยัง
อืม อืม
ไหน อืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืม ออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ตำรวจเมืองตราดแถลงการจับกุมพ่อค้ายาบ้ายาไอซ์พร้อมของกลางยาบ้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เม็ด ยาไอซ์กว่า เก้า กรัม ด้านเกษตรจังหวัดร่วมอำเภอเขาสมิงตั้งจุดตรวจทุเรียน ป้องกันการตัดทุเรียนด้อยคุณภาพ และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ศูนย์ปฏิบัติการสภ.เมืองตราดแถลงข่าวการจับกุมพ่อค้าขายยาเสพติด ได้ยาบ้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เม็ด และยาไอซ์ เก้าจุดศูนย์เจ็ด กรัม ตำรวจเผย ผลงานจากการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมก่อนสงกรานต์ ที่ศูนย์ปฏิบัติการสภ.เมืองตราด จังหวัดตราด พันตำรวจเอกบุญส่งปีกขุนทศ ผู้กำกับการสภ.เมืองตราด ร้อยตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้ว ร้อยเวรสภ.เมืองตราดพร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.เมืองตราด ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายธีระหรือเป๋ ราชิวงศ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี และนางสาวแสงอรุณหรือโบ สุริยวงศ์อายุ สิบเจ็ด ปี มาทำการแถลงข่าวหลังถูกจับกุม พร้อมของกลางประกอบด้วยยาเสพติดยาบ้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เม็ด ยาไอซ์ เก้าจุดศูนย์เจ็ด กรัม อุปกรณ์เสพ สมุดบัญชีธนาคาร สองเล่ม โทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง เงินสดกว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และสร้อยคอ แหวนทองคำที่เป็นทรัพย์สินที่คาดว่าจะได้จากการค้ายาเสพติด พันตำรวจเอกบุญส่งกล่าวว่าได้รับการรายงานจากชุดสืบสวนสภ.เมืองตราดว่า มีการรับแจ้งจากสายลับว่านายธีระราชิวงศ์และเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งให้กับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยและผู้เสพในพื้นที่อำเภอเมืองตราดและอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดรวมทั้งเขตพื้นที่ใกล้เคียงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้ออกติดตามหาข่าวจนแน่ชัดกระทั่งวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีชุดสืบสวนสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งว่าทั้งสองคนมาเปิดห้องพักที่โรงแรมเนินทรายฮอลิเดย์จึงได้เข้าทำการจับกุมเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่านายธีระอยู่ในห้องดังกล่าวจริงและพบว่ากำลังเสพยาอยู่นั้นจึงเข้าควบคุมตัวโดยนายธีระให้การรับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้นเป็นของตนเองและซึ่งผู้ต้องหานั้นให้การรับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของตนเอง ผู้กำกับการสภ.เมืองตราดกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดมีนโยบาย อำเภอเขาสมิงและสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดตั้งจุดสกัดตรวจทุเรียนก่อนส่งออกนอกจังหวัดพบมีผู้รับซื้อทุเรียน มีคุณภาพส่วนที่มีคุณภาพไม่ตรงได้ตักเตือน ที่จุดตรวจบ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด อำเภอเขาสมิงร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ได้นำนักวิชาการเกษตรและอุปกรณ์เดินทางมาตั้งจุดสกัดรถบรรทุกทุเรียนที่กำลังเดินทางนำทุเรียนไปส่งในตลาดค้าและส่งผลไม้ในภาคตะวันออกและในกรุงเทพซึ่งมีนายวันชัยเจริญใจหัวหน้าฝ่ายวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนายสุเมธตะเพียนทองปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษอำเภอเขาสมิงและเจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบซึ่งได้เรียกให้รถบรรทุกทุเรียนทุกคันที่ผ่านมานำทุเรียนมาตรวจรวมถึงสอบถึงเปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนในแต่ละชนิดที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงตามมาตรฐานสูตรที่มีการคำนวณ โดยการตรวจสอบครั้งนี้เรียกรถบรรทุกทุเรียนกว่า ห้าสิบ คันเข้าตรวจสอบหากรายใดพบว่าผิดมาตรฐานจะถูกดำเนินการเอาผิดและไม่ให้นำทุเรียนออกนอกจังหวัด นายมังผู้รับซื้อทุเรียนรายหนึ่งบอกว่าการตรวจสอบทุเรียนมีคุณภาพนั้นเป็นเรื่องที่ดีและสนับสนุนเนื่องจากยังมีพ่อค้ารับซื้อบางคนที่ตัดทุเรียนไม่ได้คุณภาพมาขายทำให้เกิดปัญหา กันขึ้นและจะต้องตัดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสุกจึงจะพอเหมาะสำหรับการบริโภคทั่วไป หากส่งออกจะต้องตัดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นายวันชัยกล่าวว่าการดำเนินการครั้งนี้เนื่องจากมีทุเรียนเริ่มออกมากยิ่งขึ้นและราคาทุเรียนเริ่มลดลง นอกจากนี้ยังเป็นช่วงก่อนสงกรานต์จึงได้จัดตั้งจุดตรวจในครั้งนี้ ขณะที่มาตรการของทางอำเภอเขาสมิง สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้ดำเนินการขึ้นโดยวันนี้เป็นวันแรก และพบว่ามีบางรายที่ขาดมาตรฐานแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่จะผ่านหมด โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ร้อยละสามสิบสอง ซึ่งส่วนใหญ่จะผ่าน หรืออาจจะมีร้อยละสามสิบถึงสามสิบเอ็ด ก็พอยอมรับได้ ทำให้ทางอำเภอและทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ตัดทุเรียนต้องระมัดระวังในเรื่องนี้หากกระทำผิดจะถูกดำเนินคดี
มันครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วเนาะ
ที่โดนตรวจนะคะ
อ่า
เคยโดนที่ระยองแต่ก็ผ่านค่ะ
อืม
ที่นี่ก็ผ่าน
อืมแล้วยังไงกับการตรวจ
กับการตรวจก็ไม่มีอะไรเพราะเราตัดแก่อยู่แล้ว คือทุเรียนเราเหมาไว้แล้วรอแก่แล้วค่อยตัดอะค่ะ
แล้วเราคิดว่าตลาดปีนี้ตลาดปีนี้เป็นไง
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะสามสิบห้าค่ะ ก็ตลาดปีนี้เป็นยังไงเหรอหนูก็ว่ามันก็ดีนะคะ ดีก็ชาวสวนนะ
เอาไปขายที่ไหน
อ๋อ แผงสมศักดิ์ระยองอยู่ตรงตลาดเนินสูงอะค่ะ
ราคาตอนนี้เป็นไง
ราคาก็คงที่แล้วนะคะ
คงที่ราคาเท่าไหร่
นั่นแหละกิโลเท่าไหร่
มันไม่ได้ยินนะวานอย่างนี้มันมัน
อ่า
แล้วที่ส่งเนี่ยจะส่งไปไหน
แต่ค่ากล่องก็ส่งไปจีนครับ
ปกติทุเรียนจะออกช่วงนี้ไหม
ช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้แล้วปีนี้เป็นยังไงคุณภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเข้าตรวจอย่างนี้นะมันก็ไอ้คนไอ้พ่อไอ้พ่อค้าต้องตัดเน้นเปอร์เซ็นต์หน่อย
มีไหมพวกเนี้ยพวกตัดตัด ไม่ค่อยดีตัดอ่อนตัดอะไรนะมี
แต่ส่วนมากครับต้องตัดเน้นเปอร์เซ็นต์ครับขาดทุนกิโลละ ห้าหกสิบบาทอย่างนี้ไม่ไหวเหมือนกันโดนไอ้ค่าบริษัทค่าทีหนึ่งสมมติว่าทุเรียนสามตันห้า ถ้าโดนไปถ้าสี่ห้าร้อยกิโลก็แย่เลย
อืมอืม
อย่างนี้แหละ ตอนนี้ค่าตัดอย่างน้อยเจ็ดเจ็ดห้าแปดสี่ครับ
อืม แล้ววันนี้ของพี่ตรวจผ่านหรือยัง
แต่เราดูของกันผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเราเราเน้นเปอร์เซ็นต์
ผ่าน อืม
โอ้โหบางมาจากยะลาไม่ใช่คนที่นี่
ครับผม
ถ้ามาตัดของไม่ดีโอ้โหโดนขาดทุนแย่เหมือนกัน
ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาทุเรียนเนี่ยเริ่มจะตกนะครับเนื่องมาจากปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพคือตัดตัดทุเรียนก่อนกำหนดว่างั้นเถอะทุเรียนหมอนทองเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวก็คือตั้งแต่ดอกบานผสมเกสรเนี่ยนะครับถึงเก็บเกี่ยวได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ตัดก่อนหรือพ่อค้าที่ตัดก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย คุณภาพของเนื้อเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยยังไม่ได้ตามมาตรฐาน มาตรฐานของ คุณภาพสินค้านะครับก็คือคุณภาพแป้งของทุเรียนพันหมอนทองคือสามสิบสองนะครับความแห้งสามสิบสองเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีมาตรการในการดัก สกัดกั้นทุเรียนไม่ได้คุณภาพที่จะออกไปสู่ผู้บริโภคตามนโยบายของ กรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอนะครับของเขาสมิงที่ให้นโยบายว่าเราจะต้องคุ้มครองผู้บริโภคดูแลเกษตรกรนะครับให้เขามีราคาที่ดีขึ้นเพราะว่าถ้าตัดทุเรียนที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยต่อไปคนไม่บริโภคราคาก็จะตกลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการตัดทุเรียนเกษตรกรขอตรวจคุณภาพนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะดึงไว้นะครับแล้วก็ป้องปรามไม่ว่าครั้งต่อไปถ้าถ้าคุณทำเช่นนี้อีกเราจะใช้กฎหมายนะครับก็คือจะคัดทั้งหมดเลยแล้วก็คุณต้องมีความผิดด้วยนะครับ
วันนี้ตรวจ
อันนี้ก็คือนโยบาย
ตรวจตรวจสอบพบไหมมัน
วันนี้เราเริ่มปฏิบัติการวันแรกนะครับเพราะว่าเป็นช่วงก่อนสงกรานต์เพราะว่าช่วงวันสงกรานต์นี้จะมีการหยุดหยุดการตัดทุเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัดมาก ก็เลยต้องป้องปรามช่วงนี้แหละครับถึงจะได้ผลที่จริงแล้วต้องทำพร้อมกันสามจังหวัดระยองจันทร์ตราดต้องช่วยกันครับเพราะ
จากวันนี้เนี่ยเห็นเห็นปัญหาอะไรบ้างไหม
วันนี้มีครับมีพบปัญหาที่คุณภาพ ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือต่ำกว่าสามสิบสองก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบแปดอันนี้ถ้าถามว่าในการส่งออกเนี่ยก็พอรับได้แต่ถ้าบริโภคภายในประเทศเองเนี่ยมันยังไม่พึงพอใจสำหรับคนไทยคนไทยต้องหวานหอมว่างั้นนะครับแต่คนต่างชาติอย่างจีนอย่างอะไรเนี่ยเขาก็ทานได้เพราะว่าต้องใช้เวลาในการขนส่งเพราะฉะนั้นเรารักษาคุณภาพเพื่อพี่น้องชาวไทยแล้วก็ผู้บริโภคของเรารวมทั้งว่าการส่งออกก็ให้ได้มาตรฐานด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาคเกษตร
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้ใกล้ที่จะออกพรรษาแล้ว ขออนุโมทนากับหลายๆท่านนะโยมนะที่ มีส่วนร่วมในการ เนี่ยตลอดพรรษานี้วัดเราก็พระเยอะ ยี่สิบสองรูป สามเณรหนึ่ง เอ่อ จริงๆเนี่ย ถ้าดูตามยอดของคนบวช ก็มีเยอะ แต่ ก็บวชบวช บวชแล้ว สึกกันซะเป็นส่วนมาก ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งเห็นค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะเรื่องของการบวชหนึ่งเดือนสาม สามเดือนนี่ก็มีน้อย หนึ่งเดือนสิบห้าวัน มีเยอะ เจ็ดวันนี่ก็จะเป็นลักษณะของการแก้บนเสียมากกว่า อ่ะแต่ก็ถือว่าก็ยังดีนะเป็นการรักษาศาสนากันแม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ยังดีเสียกว่าที่ไม่ได้บวชเลย แต่คนที่ไม่ได้บวชนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะโยมนะนะไม่ใช่ว่าไม่ดี เพราะคำว่าบวชเนี่ยมันอยู่ที่ใจ นะไม่ใช่อยู่ที่เครื่องแต่งกาย เนี่ยที่เห็นเป็นเครื่องแต่งกายห่มผ้าเหลือง นี่เป็นแค่ถ้าภาษาสมัยใหม่อาตมาใช้คำว่านี่เป็นโลโก้ โลโก้คือก็เป็นลักษณะของ ของเครื่องแบบ ตรงเนี้ยในเรื่องของการโกนผมห่มผ้าเหลืองโกนคิ้ว แล้วก็ มาอยู่วัดเนี่ยอาตมาว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปแบบของพระ แต่โดยเรียกว่าพฤติเนี่ยเป็นพฤตินัยที่จะเป็นพระจริงๆเนี่ยเขาเป็นกันที่ใจ บอกกับพระบวชใหม่เสมอบอกท่าน เราเป็นพระเนี่ย แค่โกนผมห่มผ้าเหลืองเนี่ยไม่ใช่นะท่าน นี่คือแค่รูปแบบเป็นแค่รูปแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ส่วนจริงๆที่มันเป็นสาระคือเป็นพระกันที่ใจ แล้วถ้าจะบอกว่าญาติโยมที่เดินมาเดินไปเดินไปเดินมาขับรถผ่านไปผ่านมาที่วัดเนี่ยทำมาหากินเรียกว่านุ่งผ้าลายไม่ได้ห่มผ้าเหลืองเหมือนเรา บางทีอาจจะมีความเป็นพระมากกว่าเราเสียด้วยซ้ำก็มีนะ เพราะว่าใจเขาละไง ใจละจากอะไร ใจก็ละจากเวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัส ใจคิดนึกเรียกว่าอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลากระทบอายตนะภายนอกคือ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เวลาเขากระทบอารมณ์แล้วเขาไม่เรียกว่ากระทบแล้วไม่กระเทือน กระทบแล้วไม่กระเทือนตาเห็นรูป วางใจเป็น เห็นแล้วรู้สึกยังไงก็ธรรมดาเห็นก็คือเห็น ได้ยินเสียงแล้วเป็นยังไงอ่ะได้ยินก็คือได้ยิน ดมกลิ่นอ่ะดมกลิ่นก็คือดมกลิ่น ไม่ไปปรุงแต่งต่อเพิ่มเติมจนมากเกิน บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกันนะในปีนี้บวชมาครบยี่สิบพรรษา รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะพออยู่อย่างนี้เนี่ย มันจะเคยตัวเคยตัวเหมือนกันนะ ใช่ไหมท่าน เคยตัวเหมือนกันนะว่าเออ มันเหมือนคนก็เอาใจพระ เอาใจพระก็คือประมาณหนึ่งว่าอยากจะให้พระอยู่นานๆอย่าเพิ่งออกไปเป็นลูกเขยเขานะท่านอยู่นานๆคนก็ตั้งความหวังไว้กับพระแล้วพอพระทำอะไรขึ้นมาบางทีผิดบ้างไม่ผิดบ้างเนี่ยไม่ตำหนิพระเลยนะ จริงๆเนี่ยถ้าจะบอกว่าเออฉันไม่กล้าตำหนิพระหรอกท่าน เอ่อจะใช้คำว่าอะไรดี อย่าใช้คำว่าตำหนิเลยเอาเป็นเตือนก็แล้วกันท่าน เตือนได้ เอ่อท่านเจ้าคะ เดินอย่างเนี้ยฉันว่า อืมยังไม่ค่อยน่าจะเหมาะนะท่าน เตือนได้ฮะก็นี่คือพระลูกพระหลาน เตือนแต่ท่านอาจจะไปว่าองค์ไหนเอาองค์เนี้ย อาตมาเนี่ยว่าเอาใครถ้าหากว่าทำไม่ถูกใครจะเตือนก็เตือนเธอโยมยินดีฮะยินดี ไม่ถูกนะท่านมาเดินตรงเนี้ย อืมตรงไหนที่มันควรเดินอ่ะเอาตรงโน้นท่านตรงโน้น ก็จะวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยเออมันถูกไหมมันตรงมันถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยหรือเปล่า ก็ยินดีที่จะปรับ ดังนั้น บางทีถ้าเรามองแล้วออกว่าให้เห็นชัดๆว่าความเป็นพระ อาจจะไม่ได้ห่มผ้าเหลืองแต่นุ่งผ้าลายแบบชาวบ้านชาวเรือน แต่เขามีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีการพัฒนา ด้วยการเห็น มอง ดูฟังดมกลิ่นลิ้มรสแบบมีสติแบบมีปัญญา นั่นคือความเป็นพระ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
วิเคราะห์เกมนัดที่ หก ยาสูบ เอฟ ซี กับตราด เอฟ ซี เกมนัดนี้ทีมตราด เอฟ ซี เดินทางไปบุกถิ่นยาสูบ เอฟ ซี โดยได้โค้ชหวัง มหิธรไม่สูญผล คุมทัพแทนนราศักดิ์บุญเกลี้ยง แน่นอนว่าได้รับความกดดัน เพราะเป็นการคุมทีมครั้งแรกในตราด เอฟ ซี ทำให้การจัดตัวต้องหวังเต็มร้อยเพื่อผลชัยชนะ นักเตะตราด เอฟ ซี พร้อมทุกคนโดยเฉพาะแดนหน้าสุกิชิตะเซย่า ไกรกิติ อินอุเทน และปิยะเครือวันที่จะลงได้ครบ ส่วนแดนกลางจะได้เซซินันโดกลับมาคุมทีม แดนกลางจะมีไพศาลแสงอรุณ สราอุดิน อาแว แดนหลังน่าจะเป็นเกริกพงษ์บุญยสิทธิ์และชาคริสสวยรูป ขณะที่ชัยพรอุตตมรัตน์ ได้เฝ้าเสา เกมของตรา เอฟ ซี ต้องเปิดเกมบุกแน่ ตามเป้าหมายเพื่อเก็บสามแต้มกลับบ้าน ส่วนยาสูบ เอฟ ซี หลังเกมหยุดพักชั่วคราว พระนิพนธ์เกิดแย้มโค้ชได้ทำการปรับทีมและทัศนคติของผู้เล่นใหม่ พร้อมกับประกาศเก็บแต้มสำคัญในบ้านกับตรา เอฟ ซี เมื่อปลดล็อก นักเตะทุกคนอย่างสุธีสุขสมกิจ ชาคิดระวังประโคน ชนินบุญฮาร์ด และเรซิโอมาซิอัสหรือนภัสสมศรีที่เคยปะทะกับทีมตรา เอฟ ซี มาแล้ว แน่นอนว่าจะต้องเล่นกันอย่างสนุก เพราะทั้งสองทีมนั้นต้องการสามแต้มให้ได้ ซึ่งเจ้าถิ่นไม่มีทางเลือกและการเล่นในบ้านย่อมได้เปรียบทุกด้าน ทำให้วันนี้เชียร์ตรา เอฟ ซี ขอหนึ่งแต้มกลับบ้าน รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการรับมอบโรงกรองและผลิตน้ำดื่มให้กับโรงเรียนวัดคีรีวิหารจากกรมที่ดิน พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการรับมอบโรงกรองและผลิตน้ำดื่มให้กับโรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวรรณรัตน์อุปถัมภ์จากนายสิริพงษ์หานตระกูลอธิบดีกรมที่ดินในฐานะผู้แทนข้าราชการกรมที่ดินโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ประธานที่ปรึกษานายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมที่ดินคณะครูอาจารย์ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมที่หอประชุมและบริเวณโรงกรองน้ำดื่มวัดคีรีวิหารตำบลชำรากอำเภอเมืองตราด สำหรับการจัดสร้างโรงกรองน้ำและโรงบรรจุน้ำดื่มพร้อมเครื่องบรรจุน้ำอัตโนมัติในครั้งนี้ข้าราชการกรมที่ร่วมกันดำเนินการจัดสร้างโดยใช้งบประมาณจากการจัดกิจกรรมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมแก่ราชการกรมที่ดินเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาร่วมกันบริจาคเงินสมทบจากภาคเอกชนและประชาชนรวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดแปด ล้านบาท มาดำเนินการเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของกรมที่ดินในการสร้างความรักและความผูกพันในองค์กรเป็นการสร้างความมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านวัดโรงเรียนหรือหลักบวรให้เข้มแข็งอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ โดยน้ำดื่มที่ผลิตได้จากโรงผลิตน้ำดื่มของโรงเรียนวัดคีรีแห่งนี้มีทั้งแบบบรรจุขวดและแบบถ้วยซึ่งนอกจากใช้บริโภคภายในโรงเรียนแห่งนี้แล้วยังนำไปจำหน่ายในราคาประหยัดให้กับประชาชนในพื้นที่โรงเรียนได้มีน้ำสะอาดดื่มอีกด้วย อำเภอคลองใหญ่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและเตรียมความพร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่นายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนเมษายน โดยการประชุมนายชัยวัฒน์โอชนานนท์ได้ทำการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมจังหวัดตราดให้กับนายไพลินศรีธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลคลองใหญ่ที่จัดทำโดยสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ทำงานที่มีผลงานประจักษ์ โดยการประชุมครั้งนี้มีวาระสำคัญ เรื่องของมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่าศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดตราดได้ดำเนินการมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยกำหนดให้มีการตั้งจุดตรวจจุดบริการในช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายนรวม เจ็ด วัน รวมถึงมีคำสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านพร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยอยู่ประจำจุดตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง